สืบเนื่องมาแต่เดิมที ประเทศไทยเริ่มสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ก็เริ่มรับเอาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของขอมมาใช้ ดังนั้นฐานะของพระมหากษัตริย์จะทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างในพระราชอาณาจักร เช่น แผ่นดิน จึงได้ชื่อว่าพระเจ้าแผ่นดิน ทรงเป็นเจ้าของชีวิตทุกชีวิต จึงมีชื่อว่าเจ้าชีวิต และมีพระราชอำนาจมากล้น อาจจะมีพระราชบัญชาทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปได้ตามพระราชประสงค์ และก็โดยพระราชอำนาจที่แสดงออกมานั้นเป็นไปในรูปของพระราชบัญญัติหรือคำสั่ง จึงเท่ากับเป็นข้อบังคับให้กระทำหรือมิให้กระทำกิจการใดๆก็ได้ โดยนัยนี้ก็คือกฎหมายหรือระบบการปกครองนั่นเอง และการปกครองตามระบอบนี้ก็เป็นแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ โดยถือเอาอาญาสิทธิ์ของพระเจ้าแผ่นดินนั้นเป็นหลักสำคัญ แต่ไม่ใช่ว่าพระมหากษัตริย์จะทรงใช้อำนาจไปตามพระราชหฤทัยหรือตามพระราชอัธยาศัยแต่ท่าเดียว ทั้งนี้เพราะต้องทรงอยู่ภายใต้กฎข้อบังคับและบทบัญญัติต่างๆ ซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณราชประเพณี ตามที่บัญญัติไว้ในพระธรรมศาสตร์ อาทิเช่น จะต้องทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม ต้องทรงประพฤติธรรมสี่ประการ ต้องทรงดำรงอยู่ในพระราชจรรยานุวัตรสี่ประการ จักรวรรดิวัตรสิบสองประการ ต้องทรงสร้างพละกำลังของพระมหากษัตริย์ราชเจ้า ห้าประการ อย่างครบถ้วนนี้
ด้วยเหตุ
พระมหากษัตริย์จึงทรงคุณธรรมเหนือคนธรรมดา และเพื่อเป็นการป้องกันความเสื่อมเสียพระเกียรติอันจะพึงบังเกิดขึ้นแก่พระองค์เอง พระมหากษัตริย์จึงทรงใช้พระราชอำนาจทั้งหลายที่มีอยู่นั้นไปในทางที่ถูกที่ควร ดังนั้นความร่มเย็นจึงมีแก่ไพร่ฟ้าประชาชนที่พึ่งบุญญาธิการในพระองค์อยู่เป็นเนืองนิตย์ ซึ่งเราจะดูได้จากพระราชานุกิจในพระองค์ที่ทรงปฏิบัติเสมอมาเป็นนิจสิน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ทรงทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการปกครองที่สำคัญสองส่วนได้แก่ การปกครองส่วนกลาง ราชธานี กับการปกครองส่วนภูมิภาค หัวเมือง การปกครองส่วนกลาง ประกอบด้วยอัครมหาเสนาบดี มีสองตำแหน่ง คือ สมุหนายก เป็นหัวหน้าฝ่ายพลเรือน และสมุหกลาโหม เป็นหัวหน้าฝ่ายทหาร เสนาบดีจตุสดมภ์มีสี่ตำแหน่งคือ เสนาบดีกรมเมือง เสนาบดีกรมวัง เสนาบดีกรมพระคลัง เสนาบดีกรมนา การปกครองส่วนภูมิภาคประกอบด้วย หัวเมืองฝ่ายเหนือมีสมุหนายกเป็นผู้ดูแล หัวเมืองฝ่ายใต้มีสมุหกลาโหมเป็นผู้ดูแล หัวเมืองชั้นเอกมีเจ้าเมืองบรรดาศักดิ์ชั้นเจ้าพระยาเป็นผู้ดูแล หัวเมืองชั้นโทมีนักกรมการเมือง เช่น เจ้าเมืองแพ่ง และศุภมาตราเป็นผู้ดูแล หัวเมืองประเทศราช เป็นหัวเมืองที่อยู่ห่างไกลถึงชายแดน มีอิสระทางการปกครองตนเอง แต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมาถวายตามกำหนดปกติสามปีต่อหนึ่งครั้ง การปกครองภายในเมือง หมู่บ้านอยู่เป็นเจ้าเมือง ทำหน้าที่เลือกผู้ใหญ่บ้านมาดูแล ตำบลมีกำนันเป็นหัวหน้ามีบรรดาศักดิ์เป็นพัน แขวงมีหมื่นแขวงเป็นผู้ปกครอง เมืองมีท่านเจ้าเมืองหรือผู้รั้งเป็นผู้ปกครองดูแล
ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้า ให้ชำระกฎหมายขึ้นใหม่ และเขียนลงในสมุดสามชุด โดยหน้าแรกของแต่ละชุดได้ประทับตราสามดวง อันได้แก่ ตราราชสีห์ ตราคชสีห์ และตราบัวแก้ว กฎหมายนี้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดสินและชำระคดีความ จึงเรียกกันภายหลังว่ากฎหมายตราสามดวง ลักษณะของกฎหมายนี้เป็นวรรณคดี มีการเรียบเรียงถ้อยคำอย่างสละสลวย เกลี้ยงเกลา อ่านง่าย เนื้อหาประกอบไปด้วยกฎหมายลักษณะทั่วไป กฎหมายมณเฑียรบาล กฎหมายลักษณะการปกครอง กฎหมายว่าธรรมนูญศาสตร์และพิจารณาคดี กฎหมายเอกชน กฎหมายอาญา เป็นต้น กฎหมายตราสามดวงนี้ ได้เป็นแบบฉบับใช้กันต่อมาจวบจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีการปฏิรูปกฎหมายและการศาสตร์ครั้งใหญ่ กฎหมายนี้จึงถูกยกเลิกไป เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้ว ได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายพระนครฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเยื้องกับกรุงธนบุรีพระนครแห่งเดิม มีพระราชดำริว่าฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยามีลักษณะภูมิประเทศเป็นชัยภูมิดีกว่าฝั่งตะวันตก ในการทะนุบำรุงประเทศได้มาจากภาษีอากร ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ประการคือ จังกอบ อากร ส่วย และลือชา การค้าในสมัยนั้นได้ติดต่อค้าขายกับประเทศจีน สินค้าคือ ข้าว ฝ้าย และผลิตผลต่างๆ บางลำก็ขายแต่สินค้า บางลำก็ขายทั้งสินค้าและเรือด้วย ซึ่งรายได้นี้คือพระราชทรัพย์ที่นำมาบำรุงประเทศ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงห่วงใยสวัสดิภาพความปลอดภัยของบรรดาพสกนิกร ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กเป็นอย่างมาก ทรงได้ตราพระราชกำหนดใหม่ให้มีความยุติธรรมในด้านการฟ้องร้อง และพิจารณาคดีความแพ่ง โดยได้ทรงออกกฎหมายหลายฉบับเช่น กฎหมายห้ามมิให้ตกแต่งเครื่องประดับแก่เด็กๆ หากไม่มีแม่หรือพี่เลี้ยงคอยอยู่ใกล้ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยมิให้ใครมาทำอันตราย ซึ่งแสดงให้ทราบว่าพระองค์ทรงมีความห่วงใยและทรงมองการไกลมาตั้งแต่แรก แม้ปัจจุบันมีให้เห็นอยู่เสมอในความปลอดภัยของสภาพความเป็นอยู่ของสังคม